คนเมืองแสนแชมป์เก่าปี67ปี66ครับ
พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่า10 ปีลำซาปีลำจังเห็นกวงเขายามมัง เท่าเพิ่นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียว มาหอดจอดถึงกับคณะเซิงบั้งไฟ คนเมืองแสนครับ
เรามาชมนะคะลูกเสือสำรองกับลูกเสือสามัญจะไปกันได้หรือไม่นะคะคนเมืองแสนเป็นผู้นำเสนอและสร้างสรรค์ผลงานค่ะ
คนเมืองแสนสวัสดีครับ
เปิดฉากด้วยการแห่มาลัย รอบกองไฟ อย่าได้เนาะอย่าไม่งามเงียขาคุณนายหมู
วันทยาหักแล้วว่าแล้ว คือบยกเอิกน้ำเนี่ย สีสัน บาดนี้มันสิจบรอบกองไฟได้บาดมันก็สิรอบสามัคคีชุมนุม
ปวงข้าได้มาชุมนุมมาตุ้มมาโฮมร่มเกสี นับน้องวันทนีบรีเป็นเจ้าของเหล่าประชา สมเด็จพระกานิธาทรงเปี่ยมบุญญาบารมี ศิลปะ และดนตรีทรงมีคุณูปการผ่านมา ตั้งจากมโนพ่อหลวงเอ็ดไอปอนทรงพรถวายขอทรงวิสิทธิ์เมตตาถวายพระพรทรงพระเจริญ
อันแม่อยู่ว่าแม่อยู่ว่ามีเหาบ่
วัน อา ประจมกร ถวายพระพรทรงเกษมสำราญ ศิรการไหววานวอดเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งโลกาขอเชิญมาแทนพระพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งโลกาขอเชิญมาแทนพระพร องค์บวร รัตนา บรมราชา อุปาลี ให้อยู่ดีอย่าได้มีพยันตรายให้เป็นมิ่งเป็นขวัญไทยคือจังใด ดังมาให้เป็นมิ่งเป็นขวัญไทยคือจังได้ดังมา ขอพระองค์ สิริโสภา งาม ตางามอยู่ไทย สัมภสิ่งอันใดดีอันใดงามให้มาหวนมาทางเธอจำนามใส่เลิงเลิงให้มาหวนมาทางคือจำนามใส่เลิงเลิง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงข้าพระพุทธเจ้าคณะฟ้อนบั้งไฟคนเมืองแสนจังหวัดร้อยเอ็ด คนเมืองแสนของซาโลเม พระองค์ทรงมีปรีชาหลายทางด้านการศึกษา อักษรเป็นตัวอย่างได้ทรงชี้นำแนวทางด้านการศึกษาอักษรศาสตร์ไทย ทรงเชี่ยวชาญด้านศิลปกรรม ดังทองคำแห่งศิลปากรชาวไทยถวายนามพระชนเป็นองค์ศิลปากรวิสิตศิลปวัฒนาศิลปิน ประเทศจีนนั้นทรงเจนจบ ศึกษาจนครบภาษาวัฒนธรรม เสด็จไปหลายเมืองบนพระทรงจำจีนไทยกระชับสัมพันธ์เอื้อเฟื้อกันตลอดมา ศาสนา สาธารณสุข ได้ทรงทำนุบำรุงรุ่งเรืองเปรียบดังแสงอาควรเมืองประเทศไทยได้ประเทืองก็เพราะเรื่องบารมี เป็นคำนี้พากันเดิน บังเอิญชื่อ
พวกเราแสนสุขใจพาได้สบาย เบิกบานเราได้มาร้องรำสุขเริญมาเธอใจอุราสุขใจอุรา มาสิมาเริ่มระบำลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา เสียงเพลงเดียวกับสายลมมาเราสาวงามมาร้องรำระบำชวาฮ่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 า ลอยลอยมาตามสายลม ลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา เสียงเพลงฟังไพเราะจับใจเราสาวงามมาร้องรำระบำชาวไทยฮ่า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  ลอยลอยมาตามสายลม ลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา เสียงกองก็บอกบังคับใจเราสาวงามมาร้องรำระบำชาวไทยฮ่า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  เสียงเพลงหมู่ระบำชาวไทย เราใจเราคำราตรีการลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา
ผู้อำนวยการวิชัยเอ้ยติดต่อวิทยากรอบรมลูกเสือเขาค่ายได้มองดีก็ได้เด้อ
เมื่อมีไฟไฟไฟลุก สุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากันคืนวันนี้มีสุขหมดทุกข์ความสำราญเป็นสันน้ำตาเด็กก็ไฟไฟลุกมีความร้อนไม่อาจร้อนความร้อนไฟไฟลุกมีความร้อนไม่อาจร้อนความร้อนไฟไฟจะลุกจะร้อนที่ไหนสุขไทยรำวงเฮฮาสุขไทยรำวงเฮฮามีไฟไฟไฟลุกขึ้นจ้า สุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากันคืนวันนี้มีสุขหมดทุกข์ความสำราญ น้ำตาเด็กว่าไฟไฟลุกมีความร้อนไม่อาจร้อนความร้อนไฟไฟลุกมีความร้อนไม่อาจร้อนความร้อนไฟไฟจะลุกจะร้อนที่ไหนสุขไทยรำวงเฮฮาสุขไทยรำวงเฮฮา ผู้
กำกับลูกเสือแม่ส่งแล้วไปใส่แล้วที่เห็นแต่ส่งในไล่เสือแถบ
ลูกเสือหมู่คนเมืองแสนพร้อมจะทำการแสดงแล้วครับ
เอาพระท่านได้แสดงอยู่ตัวนี้
ลูกเสือคณะนี้ไม่ผ่านเนื่องจากปากแดงเกินไป
รอบกองไฟรอบกองไฟ
LD เกินไป
โอ้
แม่ยังเนาะ
วัฒนธรรมนำเสนอในวันนี้ ตามฮีตของประเพณี ชาวอีสานยังคง อยู่ กราบคารวะปู่เขา เจ้าหงแดง ผู้ปกปักรักษาได้นำพา เข้ามา สู่ พ่อกะจำแม่ออกทำพิธีกรรมบวชควายหลวงหรือควาย กาเพื่อบูชาพญาแถนอยู่เมืองบน ขอนำผลจากฟ้าตกมาเพื่อ แผ่นดิน ให้มีกินมีใส่ให้ทำนา บวชบูชา พญาแถนทุกปีบ่มีเว้นซึ่งบังไฟก็มีไว้ไว้ทำมา ด้วยความ เสียงกองดังเสีย เสีย ฟังสานันทันเทือนสะเทือน ฟ้า ส่งสู่แทนแด่เมืองพล โอ้ย โอ้ยนา
ว่าเป็นเสียเอาเงินมาให้พิธีกรมาได้แทบมาเซิง
หมอลำคณะนี้ลูกเสือคณะนี้ก็ขี่ดื้อแท้
เมื่อกองกับลูกเสือสำรองเด้อพี่น้องสังเกตหมวก
คนลำเมื่อกี้ของคณะเพชรดอกคูณกองยาวเพชรดอกคูณของคณะคนเมืองแสนนะคะเสร็จจากแสดงแล้วมารับทิปจากคณะกรรมการนะคะ อันนี้ทิปส่วนตัวนะคะไม่เกี่ยวกับผลการให้คะแนนนะคะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้พุทโธนะโมเป็นเขา
โอ้พุทโธนะโมเป็นเขา
ขอเชิญเจ้าเที่ยวผาน้ำไพ
ขอเชิญเจ้าเที่ยวพาน้ำไทย
บุญบังไฟดังไปทั่วโลก
หมุนไฟดังไปทั่วโล
ในโจกโลกบ่มีไผปา
ก ในโจกโลกบ่มีไผปา
จะเป็นงานสุขีบ่ขา
จะเป็นงานสุขีบ่คา
ได้ประกาศความสามัคค
ได้
ี
ประกาศความสามัคคี
พากันมีศรัทธาแก่กา
พากันมีศรัทธาแก่กา
ความใจมาเฮ็ดบุญถวาย
ความใจมาเฮ็ดบุญถวาย
จุดบังไฟถวายพระธาตุ
จุดบั้งไฟถวายพระธา
ในโอกาส1,000
ตุ
เดือนเจ
ในโอกาสจะทำเดือนเจ็ด
หอดร้อยเอ็ดให้เจ้าเวมานี
ขอ่ อะไรให้เจ้าแม่มานี
มีของดีให้เบิ่งหลากหลาย
่ มีของดีให้บ้างหลากหลาย
เชิญท่านไปขอพรพระธาตุ
เชิญท่านไปขอพรพระธา
สุดสะอาดตั้งอยู่วัดกลาง
ตุ สุดสะอาดตั้งอยู่วัดกลาง
งามบ่จางวัดอุดมเดช
งามบ่จางวัดกลางอุดมเล
อยู่ในเขตของพระนมไพ
อยู่ในเขตของพระนมไพร
ร อีกมากมายของกินเที่ยวเล่น
อีกมากมายของกินเที่ยวเล่น
มีให้เห็นคือหาดทรายขาว
มีให้เห็นคือหาดทรายขาว
เข้าบุญเศร้าภาษีมีมา
เขาบุญเศร้าภาษีมีมา
ทั้งของฝากก็มี ผ้าไหม
ทั้งของป่าผ้ามีผ้าไหม
เฮ็ดเป็นลายคือบังไฟ
เฮ็ดเป็นลายคือบังไฟเอง
งามโพดเมืองพนมไพร
งามพอเด้บังผาดมผา
ขอบรรยายแต่เพียงเท่านี
ขอ้ บรรยายแต่เพียงเท่านี้
ลาดอกที่ลุงป้าอา
ลาน้องพี่ลุงป้าเอาอา
ปีหน้ามาจังพอกันไหม
ปีหน้ามาจังหัวกันไหม
บุญบังไฟบุญพญาแทน
บุญบังไฟบุญพญาแถน
คนเมืองแสนเขาไว้ลุงโอ
คนเมืองแสนขออวยลงอ
โอเฮาโอลาโอเฮาโอ
โอ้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  ปีนี้จังมาแต่ใส่ไม่ตีไดโนเสาร์ เขาจังแม่นถูกใจเจ้าของ ที่นักให้ว่าดีไอ้ลิงก็สุมาลองย้อนว่าบ่อยากเอา เกิดมาโดนสักคนเอิญแม่ป้าเอิญเกิดมามันบันทอนจิตใจเอิญว่าคนดีก็เอิญพี่อะไรแต่เป็นตอนไหนแน่ที่บ่อยากไปซื้อ สาวย้อนบ่ทัน เฮ้ยแล้วมาเอิญแม่ป้าเด้อยังสาวยังสวยยังโสดอยู่เด้อ เอื้อยค่ะเอื้อยค่ะ ใจเต้นตึงตังย้อนฮักเปล่าทำนอย เท่าใดซ้ำกะฮักคักแน่ก็เป็นคนหักก็มาเป็นคนดูแลแต่ยังทางแต่โอ้ยใจลูกเต้า ก็ไปเป็นสาวมาฮักเปล่าสำน้อย แม่น้องมาปาก แม่ไผ่ก็เบาแม่ไผ่ก็เบา แต่คันในบ้านสาวเท่า พวกเราที่อายุเยอะ อีกการจังมาแต่ใส่ตีไดโนเสาร์เขาจังแม่นถูกใจเจ้าของ คิดยังให้บ่ดี ไปนี้ก็เสียงมาลองย้อนก็บอกเอาตีนกันจักมาแต่ใส่เลือตีนไดโนเสาร์เขา จักไม่ถูกใจเจ้าของ เพียงนี้ให้ว่าดีไปนี้ก็เสียงมาลองย้อนก็บ่หลังโต
อย่าลืมใบขับขี่เด้อผู้ใดถอดไว้นะ เอาลูกเสืออยู่ใส่มาซอยกันเถอะแม่ กำลัง CPR
แบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนเรื่องใจว่าเจ้าหามาเคยเผาจังสันจังสี่เคยเผาเคยเผามาไหนเคยเผาเคยเผามาไหนหน้าตายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่ถึงแก่แต่มีดีกรีถึงแก่แต่มีดีกรีเจ้าในที่ที่นี้ใครก่อนจ้า
ขออยากขายจากหน้าไม่ได้ขอหน้าอะไรก็จะเป็นพี่น้องต้องนำเรือค่ะ สำหรับวันนี้ทางทีมงานขบวนทั้งเพิ่น ที่มันคนเมืองแสนขอกราบคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเสียงประมือดังๆให้กับคนเมืองแสนค่ะ เจ้าแสนของการเลยฉบับของน้องใหม่ก็ยังโสธร ไปเลยกองยาวโดยคณะเพชรดอกคูณยุคใหม่ อย่าลืมนะคะคนที่น้องหมอลำของคนเมืองแสนเมื่อสักครู่มารับรางวัลเลยจากท่านคณะกรรมการนะคะ ผู้กำกับรุ่นนี้บ่เชิญไปเปิดกวางและขี่ดื้อพวก
สัวสัวเลยเพิ่นแน่ คอยมักแม่ยุวะหลายก็มูตอนนี้ ขวาหันกับซ้ายหัน ก็เป็นคณะที่สร้างสีสันนะคะจาก ร้อนและเหน็ดเหนื่อยนะคะเมื่อได้ชมคณะคนเมืองแสนก็รู้สึกว่าสดชื่นฮาวขึ้นมาอีก อ่ะโอกาสนี้ตัวแทนนะคะตัวแทนมารับรางวัลพิเศษ
ตัวแทนมารับรางวัลพิเศษค่ะจากท่าน
ท่าน
ชยากรเรืองสุวรรณค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลพนมไพรนะคะ
ค่ะมาก่อนค่ะมาก่อนค่ะคนที่ร้องหมอลำเมื่อสักครู่อ่ะ
มาก่อนค่ะ
ค่ะมารับรางวัลอีกนะคะ
รับรางวัลพิเศษจากท่านนายกเทศมนตรีชยากรเรืองสุวรรณนะคะ
ผู้กำกับลูกเสือรุ่นนี้นะไม่น่าชวนไปเปิดกองนะคะ อันนั้นเป็นแม่บ้านทหารบกเขาผิดด่านช่องบกทำไมไม่ไปให้กำลังใจพลทหารคะ
พากันไปช่องบกเด้อแล้วจากนี้ไปให้กำลังใจทหารเนี่ย
โอ้ก็บอกว่ากล่าวเย็นให้เขาหน่อยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆค่ะ
ทุกคน เอามือไว้ที่หน้าอกนะคะแล้วกล่าวขอบคุณกล่าวเย็นให้ลูกเสือพร้อมกันนะ1 2 3 เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆขอเสียงปรบมือดังๆให้คนเมืองแสนค่ะ
สุดยอดที่พี่น้องนะคะสามารถบูรณาการเอากิจกรรมเอา ผลงานตีโจทย์ในการเฉลิมฉลองนะ ให้กับงานของเราได้มีความสุขสนุกสนานนะคะค่ะสำหรับคณะต่อไปนะคะที่กำลังเทียบท่าเข้ามา
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์